วิสยารูป
ส ยะรูป สี่
สี่
ถ้าให้เป็นยี่สิบแปดนะ
อ๋อ
ต้อง ต้องเขียนแบบนี้
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ไอ้เจ็ดเนี่ย มันบวกมาอีกสาม มันบวกมาจากนี่
มันมีมหาภูตรูปสาม
แต่ถ้าถึงเวลา
ยี่สิบแปด
เช่นโอลาลิกอะไรโอลาแค่รูปหมายถึงรูปหยาบ
โอลาลิกรูปรูปหยาบเจ้าค่ะมี
ใช่ไหม เออเนี่ยโอ เขาจะพูดย่อยทีนั้นเมื่อพูดย่อยเนี่ย โอลาลิกรูปเราจะต้องแสดงเต็มโอลาลิกรูปสิบสอง
สองค่ะ
อ่ารูปหยาบนะ
ค่ะ รูปหยาบ
เนี่ย ในกรณีเนี้ยวิสยารูปเนี่ยจะไปหลงไม่ได้วิสยารูปจะต้องมา เต็มเลย
เจ็ด
นะครับเพราะว่า มันหายไปจากตรงไหนไหม มันไม่มีมหาพุทธรูปไงเนาะ
อ๋อ
อ่าเทคนิคอ่ะ
อ๋อ
ทีเนี้ย ถ้าคนไม่เข้าใจเนี่ยเขาจะนับตัวนี้ พอนับตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรโผฏฐัพพารมณ์ใช่ไหม
ค่ะ
เออมันจะเป็นอะไรรูปารมณ์
ว่า
สัทธารมณ์ คันธารมณ์ รสารมณ์ อย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะได้สี่สองสามสี่ห้าก็คือโผฏฐัพพารมณ์ แต่ห้าโผฏฐัพพารมณ์เนี่ยมันกินสองกินสามสภาวะไง อ่า พอเรามาใส่เนี้ยมันจะเป็นยี่สิบเก้าลองนับดูดิ
ที่ที่ที่พี่แปลว่าเนาะ
อ่า มันจะได้ทั้งหมด
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าลูก เออมันจะเป็นบวกหนึ่งดังนั้นในของหนังสืออาจารย์โชเนี่ยภาวะรูปสอง
เอ้ยแล้ว แล้วพระอาจารย์ไปใส่วิทยารูปห้าทำไมอ่ะ
ก็เขียนให้ดูก่อน
ไม่แล้วคิดยังไงถึงมาเอาเลขห้าไม่เอาสี่หรือไม่ก็เอาเจ็ด
เดี๋ยว สี่เอาสี่ก็ได้
หนึ่งสองสามสี่
ไอ้ห้าเนี่ยมันอยู่ในนี้ก็ได้เขาเรียกโผฏฐัพพารมณ์เพราะว่า ในกรณีเนี้ยเราแสดงเนี่ยเราแสดงเต็มที่ไอ้ตัวที่ซ่อนอยู่เราก็นับด้วยอะไรเงี้ยเราไม่ต้องนับก็ได้หรือนับด้วยก็ได้เงี้ยภาวะรูปสองหทัยรูปหนึ่ง เมื่อก่อนอาจารย์ก็จนแต้มเหมือนกันนะเขาก็ถามว่าทำไมมันมียี่สิบเก้าหนังสือ
กับรูป
เออ รูปหนึ่งอะไร
และรูปหนึ่ง
อ่าแล้วรูปหนึ่ง
ปฏิเฉ
อ่า
ปฏิเสธ
ปฏิเฉทรูปหนึ่งไอ้นี่ต้องได้นะครับไม่ได้เนี่ย ไม่อยากให้ให้เรียนเลย <laughs> วิ
รูป
นะ
วิการ
วิการูปสาม
อ่านวิการละหรือวิการ
วิกาละรูป
วิการละรูป วิการละรูปสามห้าหรือ
แล้วถ้าไม่มีรูปละอ่านว่าอะไรวิการหรือวิกะ
สามหรือห้า ห้า ขึ้นอยู่กับภาษาอะไร ลักขณะ ลักขณะอันนี้พี่ลงได้
ไอ้ตัวเนี้ยบางทีมันก็จะมีสามหรือห้าใช่ไหม
ใช่
ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าลูกลูกพี่มันมาเนี่ยลูกน้องไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ อาจารย์นะอ้าวเนี่ยพระอาจารย์จะนับให้ดู อ้าวเรารวมดูดิ ถึงนี่ใช่ไหม มันก็จะเป็นนิดเท่าไหร่
สิบแปด
สิบแปดไหมอ้าวลองบอกดูดิ
เก้า
ได้ไหม
ห้าสิบสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเก้าอ่ะ
เก้าสิบสามสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดได้ นิขันรูปสิบแปด
สิบแปดไหม
สิบแปด
คุณพลนไม่งงนะ
สี่แปด แปด
สิบเก้าไว้ก่อน
สามสี่ห้า
ไอเอาเอาตามที่เห็นก่อน
โอเคสิบแปด
เออ
ห้าสี่สิบแปด
ถ้าไม่รวมผลทัพพลมเนี่ย มันจะได้ สิบแปดลูกเพราะว่าผลทัพพลมเนี่ยมัน มันถือว่าอยู่ในนี้อยู่แล้ว อ่าถ้าจะถ้าจะแจงเขาอะนะ เอออันนี้ก็สิบใช่ไหมอันนี้ อ่าสิบถูกไหม ยี่สิบแปดไหม
สิบแปด
อ่าแต่ในหนังสือเขาจะเพิ่ม เป็นอ่าโผฏฐัพพลมมาไง แล้วก็เลยเป็นสี่หรือเจ็ด ไอ้เจ็ดตัวเนี้ย มันก็บวก ปัทวีเห็นไหม
ทวี
อาโปเตโช
ไม่
เออ เอาวายโย มันก็เลยเป็นเจ็ดไงคุณ อ่า หนึ่งสองสามใช่ไหมคุณคุณ คุณอ่าประภัสสรเราก็บวกไปสามมันก็เลยเจ็ดนะ อ่าก็เท่ากับเจ็ดดังนั้นสภาวะมันก็เลยสี่หรือเจ็ดดังนั้นตรงเนี้ย ถ้าลูกพี่เขามาน่ะไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่โพธพลมไม่ต้องแสดง ถ้าแสดงปุ๊บเหมือนในหนังสือ ของอาจารย์โชจะเป็นยี่สิบเก้ารูป บางคนบอกเฮ้ยมายังไง ฉันเรียนเขา เขาเอาตัวที่มันซ่อนอยู่อะดึงออกมานะ นะคุณอ้อมบอกอืมเหมือนมันจะยาก เหมือนเรียนสมการเลยพระอาจารย์ อ่ะโอเคนะ แต่ถ้าอย่างเงี้ย วิทยารูปเนี่ยยังไงก็ต้องมาเต็มไปหักไม่ได้แล้วอะไรอีกภาษาทรูปมาใช่ไหม
รูปห้า
อ่าเนี่ยมันก็เป็นเขาเรียกโอ เขาเรียกโอสิบสอง แล้วก็ต่อไปก็สุขุมรูปที่เหลือสุขุอ่า
สิบหก
เท่าไหร่
สิบหก
อ่าเนี่ยสุขุมรูปก็จะมีสิบหก นะครับ อาจารย์ก็เลยดันให้เรียนไว้นะ ลุยไปเถอะคุณอ้อม เออ